Oh baby think about love.
Oh baby happy happy we day special on the weekday จะคิดเหมือนกันอยู่ไหม Yeah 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 Happy happy we day every day ก็ได้ทุกวันใช่ไหม Yeah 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 ทุกที ที่ต้องไกล I missing you ทุกลม ทุกลมที่หายใจ มีแต่ you I you I
โอ้ย
EFM FANDOM LIVE
อยากเล่นเกมมั่ง
ดี
ชื่อ เกมว่าถ้าไม่จุดๆๆจะง้อแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมีตะกร้า2ใบ ใบแรกเป็นสถานการณ์ ใบที่2เป็นวิธีการง้อ
ครับผม
ให้จับสถานการณ์ขึ้นมาสถานการณ์นี่ก็จะเป็นสิ่งที่แบบ PEONY เขาเหมือนแบบว่าเกิดขึ้นกับเขาอะไรเงี้ย ส่วนวิธีการง้อเนี่ยก็คือจะเป็นโจทย์ให้พวกเราทำ จับสถานการณ์และวิธีการพร้อมกันได้เลยค่ะ
ทีละหนึ่งอันนะครับ
เป็นรอบละดอก
อ๋อรอบละดอกโอเค
รอบละดอกรอบละ
หยิบอันนี้ก่อนก็ได้อ่ะแรกก่อนก็ได้
อ่ะงั้นเอาอันนี้เลย
ก่อน
ชูกล้องนิดนึง
ชูให้กล้องนิดนึงฮะ
นี่สถานการณ์ที่เท่าไหร่คะ
สถานการณ์ที่2ครับ ง้อ3
สถานการณ์ที่2ค่ะ PEONY ฟังเพลงไม่ง้อจะพอแล้วนะทั้งวันซ้อมเต้นไม่ง้อจะพอแล้วนะทั้งคืนเลยจ้าง้อหมายเลข
3
ง้อหมายเลข3นะคะให้ทำทีละคนนะให้ยิ้มหวานให้พี่ๆ PEONY ใจละลายแล้วก็พูดอะไรก็ได้จากสถานการณ์เมื่อกี้หนึ่งอย่าง
ฟังเพลง
คือฟังเพลงของเราเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลย
เออ
ซ้อมทั้งวันเราอยากพูดอะไรกับเขาหนึ่งอย่าง
ซึ่งให้ทำทีละคน ให้พูดทีละคน
ยิ้มหวานๆได้นะ
ยิ้มหวานๆแล้วก็พูดหนึ่งประโยคว่ายังไงดีเขาซ้อมทั้งวันเลยไม่พักไม่ผ่อนไม่กินไม่อะไรเลย
แล้วแต่
แล้วทำไมมองฉันแบบนั้น
ให้มันเรียงคนไง
อ๋อโอเค
เร็วเทียร่า
อ่ะ ตรงนี้เนาะ เก่งมากจ้า
โอเคได้
ได้
เก่งมากจ้า
ได้
แค่นี้เขาก็ชอบแล้วเป็นแบบพี่ฝรั่งปกตินิกกี้เขาไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่
หรอ อ่ะแปลคนต่อไปเลยค่ะ
ตรงนี้ป่ะ
ได้
เขินเองเหรอ
เก่งมากพักผ่อนบ้างนะ
น่ารัก
ขนลุกอ่ะ ขนลุกจริง
สู้ๆคอยจับตาดูอยู่
ๆวันนี้เขามาโหมดแบบรุ่นพี่
สู้ๆค่ะ
ปานิวต่อเลย
อย่าหักโหมกันไปนะคะ
ออกแนวเป็นห่วงอ่ะ
ไอ้ย่ามา
ถ้าเต้นมาทั้งวันเรายังเต้นไม่ได้สักทีเดียวไปสอนนะคะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารัก
คือถ้าเป็นเราพูดว่าถ้าเป็นเจมส์จะพูดว่าอะไร
อย่าลืมกินข้าวนะครับ เอามาดูสถานการณ์ที่2กันบ้าง
ไป สถานการณ์ที่เท่าไหร่คะ
ที่ห้า
ที่5ค่ะสถานการณ์คือช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ PEONY ก็เลยวิ่งฝ่าฝนมาหา QRRA
ครับผมและง้อหมายเลข2นะครับทำทีละคนเหมือนกันชูนิ้วก้อยขึ้นมาแล้วพูดใส่กล้องทีละคนว่าสัญญากับจุดๆๆนะว่าจะสถานการณ์ตรงนี้
สัญญากับชื่อตัวเอง แล้วก็ว่าจะอะไร
ว่าจะแบบอย่าตากฝนอีกนะว่าจะอย่าไปวิ่งตรงฝนอีกนะอะไรเงี้ย
แล้วแต่เลย ไป
ก้อย
อันนี้กี้ก่อนเนาะ
ทำไมอ่ะนิกกี้
สัญญากับนิกกี้นะคะว่าจะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ
เฮ้ย
พี่ฝรั่ง เขินตัวเองเหรอ
สัญญากับ Papper นะคะว่าทีหลังจะพกร่ม จะตากฝนทำไม
ก็จริง
อ่ะฟอนไป
สัญญากับฟอนนะคะ ว่าถ้าวันหลังฝนตกก็ไม่เป็นไรอยู่บ้านดูออนไลน์ ติดตามไว้ไม่ต้องวิ่งมาก็ได้สงสารค่ะ แต่ถ้าอยากวิ่งมาก็ยินดีค่ะ เดี๋ยวจะคอยเชียร์
เยี่ยม
สัญญากับชัญญานะคะว่าจะขับรถมานะคะ จะวิ่งมานะคะขับรถมานะคะ
ไกล
ไม่ต้องเดินมาเนาะ
ไม่ต้องวิ่งมา
ไปย่าล่ะ
สัญญากับ Paeyah นะคะ ถ้าคราวหน้าฝนตกอีกก็อย่าลืมซื้อเสื้อกันฝนด้วยนะคะ
เมื่อกี้มีคนลุ้นนิกกี้ที่สุด เขาจะสัญญาด้วยนิ้วอะไร
นิ้วก้อยสิ นิ้วก้อยถูกแล้ว
ทำไมคือนิกกี้แบบงัดช้า
คือนิกกี้แบบนั้นแล้วแบบ
ลุ้น
มันสุ่มเสี่ยงมากลูก
นิ้วก้อยถูกแล้ว
แต่ต่อไปเป็นสถานการณ์ที่เท่าไหร่คะ
เป็นที่6ค่ะ
PEONY 6ค่ะสถานการณ์คือ PEONY เขาชมคาร่าว่าสวยตลอดเวลาสวยแบบตะโกนสวยจึ้ง ง้อที่เท่าไหร่
ง้อที่6เหมือนกัน
ง้อที่6
อ้าวง้อที่6นะครับให้เขียนพร้อมกันครับเป็นการเขียนแล้วชูกระดาษใส่กล้องทีละคนพร้อมอธิบายนะครับซึ่งเขียนอะไรก็ได้1คำลงบนกระดาษโน้ตเล็กๆให้ PEONY อ่านหน่อย PEONY มาชมคาร่าว่าสวยแบบตะโกนแบบสวยอย่างเงี้ย เราจะเขียนอะไรกลับไปหาเขาดี ให้กำลังใจขอบคุณหรือว่าก็จริงค่ะเงี้ยแล้วแต่หมดเลย
มีคนแซวบอกว่าพี่ฝรั่งจะแปลงร่างเป็นมะเขือเทศแล้ว
นิกกี้เวลาเขินเขาชอบตัวแดง
อ๋อ
มีคนริเวอร์แท็กบอกว่ากลัวผิดนิ้วจังเลยครับ
มีคนบอกว่าเขียนเลขมาเลยลูก เนี่ยจะวันที่1แล้วไง
อ๋อเหรอขอ3ตัวพอ
มาถ้างานชูพร้อมกัน1 2 3ให้เจ้าของพูดเองแบบเป็น inner
Thank you ค่ะอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ PEONY ก็พอตัวค่ะ
ชอบ ค่ะ
ชอบจุด
ชอบ ทราบค่ะ
หุย
อันนี้
เขียนจริง
เข้าใจถูกแล้วค่ะ thank you period
ค่อนข้างตรงกับ character เหมือนกันเนาะ
ค่อนข้าง glam อยู่พอสมควรนะครับ
ไปอีกสักข้อหนึ่งมา
มาเลยสถานการณ์ไหนดี
PEONY 4ค่ะ
4
สถานการณ์คือ PEONY บอกว่าหมดไฟจังเลยท้อจังเลยช่วงนี้
และง้อหมายเลข 4 เหมือนกันครับ อันนี้พร้อมกันทุกคนเลย
ร้องเพลงอะไรก็ได้หนึ่งฮุกให้ PEONY ฟังหน่อย เป็นการปลอบประโลม เพราะว่า PEONY หมดไฟมากท้อมากๆ เพลงอะไรก็ได้หนึ่งฮุกแต่ร้องพร้อมกัน
ตกลงกันก่อน
กันนะคะ
ไม่ถ้าเราถ้าเธอไม่งง
หมดไฟเหรอ
หมดเลยทันที
ก็คือยิ่งหมดไฟหนักเลย
Oh baby think of our love. Oh baby happy happy we day special on the weekday จะคิดเหมือนกันอยู่ไหม Yeah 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 Happy happy we day every day ก็ได้ทุกวันใช่ไหม Yeah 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 ทุกที ที่ต้องไกล I missing you ทุกลมทุกลมที่หายใจมีแต่ you I you I
โอ้ย
พอมาก
โอ้
จะได้ happy happy
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาบอกว่า Paeyah นี่ให้มาแล้วถูกงวดหนึ่งแล้วเหรอ
งวดล่าสุด
เอาเหรอ
เอาเลขมาจากไหนอะ
เอออยากรู้ว่าพี่แนนกับผมอยากรู้ว่า
มันขึ้นมาในหัวหนูเองค่ะ
หรอ
มียานทิพย์
อันนี้เขาเชื่อจริงนะเขาจะเอาจริงนะเนี่ย อันนี้เอาจริงนะเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันถูกได้ยังไง
เอาเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์
เงินเดือนหมดแล้ว
3 วันเองนะ
ไม่มันออกวันนี้หมดวันนี้แหละ
โอ้เหรอ
เออ
โอ้โหเร็วเกิน
แล้ววันนี้หนูมีเลขอะไรอยู่ในหัวไหม
ขอเอาจริง
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ
EFM FANDOM LIVE.